line โทรมาไม่ได้ยินครับทำยังไงดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ Oattech ครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการดูว่าโอเคไลน์เนี่ยพร้อมที่จะบางทีเราเพื่อนเราโทรมาเสร็จปุ๊บเอ้ยทำไมมันไม่เด้งมันไม่ขึ้นไม่อะไรครับ เราสามารถที่จะ set up ยังไงได้บ้างนะครับ โอเคครับก่อนอื่นนะครับ ก็คือเราเข้าไปที่ line ครับผมแล้วก็เข้าไปในหน้าแรกตรงหน้า home ตรงนี้ครับก็คือด้านซ้ายข้างล่างสุดตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ฟันเฟืองด้านขวาบนตรงนี้ครับ พอฟันเฟืองเสร็จปุ๊บเนี่ยเราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ไปที่ notification นะครับ เราเช็คตั้งแต่ตอนแรกเลยครับว่า notification เนี่ย on หรือเปล่านะครับ on หรือ off นะครับ เราเปิด on เลยครับ ก็คือ on ให้หมดนะครับ มัดก็คือมันเป็นการปิดการแจ้งเตือนนะครับ ก็คือเราก็ดูว่า off หรือเปล่านะครับ ดูตัวต่างๆ mention เราถูกติ๊กหมดนะครับ ก็คือมันเป็นเรื่องของเอ่อคอมเมนต์อะไรมา มันก็จะเด้งอะไรเงี้ยครับ เสร็จปุ๊บเราก็ลงมาข้างล่างครับ จะเจอคำว่า call ครับผม แล้วก็กดเข้าไปที่ call ครับ อ่าแล้วก็มาเช็คว่ามันตั้งไว้ให้ alert ไหมนะครับ โอเค ตั้งแต่ปุ่มบนเลย allow notification นะครับ เป็น call นะครับ ก็คือ on เป็นสีเขียวหรือยังนะครับ แต่แล้วปุ่มก็ alert ไหม show pop up นะครับ กดเปิดให้หมดนะครับ sound นะครับ app provide sound นะครับ vibration คือการสั่นนะครับ hide content ก็คือตรงนี้ว่าโอเค don't show หรือว่าเป็น hide content ก็คือดูว่าโอเค เมื่อล็อกหน้าจอเนี่ยมันจะเป็นขึ้นมาให้ให้แบบว่าเป็นแจ้งเตือนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ครับ เราเช็คให้หมดว่าเปิดทุกช่องนะครับ โอเคครับ ก็จบแล้วครับสำหรับการโทรหานะครับแล้วไม่มีแจ้งเตือนขึ้นหรือว่าไลน์ไม่ดังนะครับทำยังไงดีครับ ก็โอเคทำประมาณนี้เนาะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ